<laughs> หลังจากที่กระชากอารมณ์มาแล้วนะครับผมตอนนี้นี่แหละฮะถึงเวลาเอาจริงกันแล้วนะครับ เกมแรกเมื่อกี้ก็เล่น zanis ไปนะฮะแบบว่าชิวๆยังไม่ได้เอาจริงอะไรเลยนะฮะรอบนี้นี่แหละครับ มันแน่นอนนะครับผมโอเคครับโดนแย่งตัวไปแล้วนะฮะอดเล่น zanis แล้วตอนนี้เพราะว่าไม่ได้แย่งตัวหรอกครับแต่ว่าบัตเตอร์ไฟเขาจะ jungle อะไรอย่างนี้เราก็เลยไม่สามารถที่จะเล่น jungle ได้นะฮะตอนนี้ตำแหน่งที่ขาดก็คือนักเวทนะครับผมงั้นผมจะโชว์วีล่าแล้วกันครับเป็นตัวละครที่ผมไม่เคยเล่นเลยผมเคยเล่นไปครั้งเดียวครับผม อัดไปแล้วด้วยฮะแต่ว่าตอนนั้นคลิปมันมีปัญหาเลยไม่สามารถที่จะเอามาลงได้นะฮะ ก็ลุยกันเลยกับวีล่าจริงๆแล้ววีล่าเป็นกระเทยนะครับผมวันนี้รู้กันไหมเนี่ยรู้ป่าวว่าซักคิวบัสเป็น เป็นยมทูตที่มีสองเพศนะฮะ ถ้าเกิดเป็นตัวผู้หญิงชื่อว่าวีล่าฮะถ้าเกิดเป็นตัวผู้ชายจะชื่อว่าวีระครับผมแต่ โอ้โหเกมนี้นี่มาเช็คระดับความเซียนแล้วบอกตรงๆว่าอยากจะร้องไห้ หนักๆเลยครับคีซีโล่ทองนะฮะ ไวโอเลตโล่ทอง van โล่ทองบัตเตอร์ไฟโล่ทอง มิวกิลเดอร์กากสุดอยู่คนเดียวครับผมดูทีมเราดิครับ มีแต่บรอนซ์กับซิลเวอร์นะฮะมีทองคนเดียวนะฮะแต่ไม่ต้องกลัวครับผมมีผมอยู่ฮะถึงว่าจะเป็นโล่บอลก็ตามแต่ว่าสามารถเอาชนะได้อยู่แล้วเคยเล่นวีล่ามาทีหนึ่งนะฮะรู้สึกว่ามัน strong มากๆเลยนะครับเกมนี้สามารถโชว์สเต็ปได้อย่างโหดและเหี้ยมเหี้ยมแน่นอนเอาชิบหายกูลืม set item อออฟเดอะเมกิก็ได้ ลืม set item มอ คือว่าถ้าเกิดเป็นนักเวทนะฮะมันมีหลายตัวนะฮะแต่ตัวที่อยากจะเล่นที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นี่แหละครับเพราะว่ามันมีความเซ็กซี่ มี skin เยอะถึงคุณจะไม่ได้เติมไม่ได้ดู skin ก็ตามนะฮะ แล้วก็นั่นแหละครับมันเป็นตัวผู้ครับชื่อวีระจะบ้าพอแล้ว ได้ปีกมาครับช่างงดงามซะเหลือเกินนะครับ เรา fight กับไอ้นี่ครับผมบักอะไรนะบัก van ใช่ไหม มาดูกันว่าพี่จะสามารถ strong ได้แค่ไหนกันนะฮะอันนี้เป็นการเล่นครั้งที่สองนะครับกับวีล่านะฮะ แต่เล่นครั้งแรกอ่ะโหดมากมีฉากหนึ่งที่แบบ คนเดียวอ่ะฆ่าห้าอันนี้พูดจริงเลยนะเพราะว่าเพื่อนตายห่าหมดแล้วเหลือเราคนเดียวแต่มันเหลือห้าตัวนะฮะ สามารถฆ่าได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากดูคลิปแล้วก็พี่ตัดเก็บไว้แล้วฮะกะจะไปรวมในไฮไลท์เลยแบบนี้ มันเป็นฉากที่สวยงามมากเลยครับผมอ้าว อ้าว อ้าวไอสัตว์แย่งตังกูเฉยเลยเฮียปีดว่ะ ปีดโมโหขึ้นเลยอืมได้ ได้ van มึงบังอาจทำกับกูได้ลงคอ ทำกับกูได้ลงคอนะทำกับกูได้ลงคอตีธรรมดาใส่เลย เฮ้ยเดี๋ยว ภาษาบ้านออก ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะที่จริงเป็นคนที่แบบว่าไม่เหน่อนะครับผม โอเคครับตรงกลางกำลังหวดกันอย่างเมามันแล้วก็หนีไปได้นะฮะไอ้ van นี่รู้สึกว่าจะได้เปรียบจากการแย่งเต่ากูไปนะครับบอกตรงตอนนี้ปี๊ดมากนะครับ โยนฟู คือว่าเล่นวีล่าครับผมเวลาจะต่อคู่ต่อสู้ให้ใช้ท่าสองก่อนแล้วต่อด้วยท่าหนึ่งนะฮะ เพราะว่าไอ้ท่าหัวใจมันเบามากครับผม แล้วความสามารถ passive ของวีล่านะฮะมันจะทำให้คู่ต่อสู้โดนลดเกราะไปนะครับผมทำให้เราสามารถตีมันได้แรงขึ้นนะฮะ ฉะนั้นถ้าสองเบากว่าเราโยนไปเพื่อจะลดเกราะศัตรูแล้วต่อด้วยท่าหนึ่งซึ่งแรงกว่าทำให้มันโดนอย่างหนักหน่วงนะครับ โอเคนะฮะมาดูฉากนี้กัน ฟับฟับเนี่ยมันหนีทำเป็นหนีกูไม่ทำอะไรมึงหรอก skill กูหมดกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดเล่นเจอวีล่าครับถ้าเกิดวีล่ามันยังไม่เลเวลสี่อย่าไปกลัวมันครับผมไม่มีอะไรน่ากลัวนะฮะนี่เป็นจุดอ่อนของวีล่านะครับแต่ต่อไปนี้นี่ล่ะ เลเวลสี่แล้วนะฮะรับรองว่า แน่นอนครับผมฝั่งนู้น โอเคโยน wave เคลียร์ creep ไปเลยนะฮะไม่ต้องกลัวครับ mana มีใช้เยอะ cooldown ตัวมันแม่ง skill โคตรนานเลยนะฮะ โยนไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ตอด ulti ยิงฟูมเนี่ยครับ combo มันแค่นี้พอไม่ต้องทำอะไรแล้วรอ cooldown ต่อไปนะฮะ แล้วก็สังเกตนะครับเมื่อกี้เราโบ้ใส่มันไปครึ่งหลอดนะฮะแปลว่าถ้าเกิดเราสามารถโบ้มาใส่มันได้อีกชุดหนึ่งก็คือมันต้องตายนะครับผมจำเอาไว้อย่างนี้นะฮะเวลาเราจะฆ่าใครสักคนนึงอ่ะโอ้โห อดแน่เลยว่ะ ตายตายเพื่อนกู เละ เอา van เหลือครึ่งหลอดนะจำไว้นะเห็นไหมเหลือครึ่งหลอด เป็นไงเป็นไงเห็นไหมพูดเฮี้ยอะไรไว้ ถูกทุกข้อเลย อันนี้มันคือว่าพี่อาจจะเล่นเกมไม่เก่งนะครับแต่ว่าเรื่องคำนวณนี่พี่เก่งมากนะฮะ ถ้าเกิดใครตอนนี้ก็ยังไม่มีงานหลักทำนะครับเลยต้องมานั่งเป็นสตรีมเมอร์ให้กับ น้องๆดูนะฮะทุกทีพี่ก็เป็นตากล้องทั่วไปนะครับอันนี้เริ่มหางานแล้วกู โยน ยิงฟิวตอดแค่นี้พอครับผมนี่คือ combo ของมัน ไม่มี skill อย่าไปสู้กับไอ้เหี้ยพวกนี้นะครับไม่งั้นมึงสิ้นแน่ๆ เช็คเลือดศัตรูเหมือนเดิมโอเคแปลว่ายังไม่ตายนะครับต้องตอดอีกยิงบิก ulti ใส่อีกยังไม่ตายนะครับ โอเคพอหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวแต่ว่าชุดหน้ามันตายแน่นอนนะฉะนั้นเราก็เตรียมเติมเลือดแล้วก็วิ่งตามมันไปเลยครับผม เล่นเล่นวีล่ามันเล่นง่ายฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง มีตัวซอยเต่าวะ หาก่อนหาก่อน เฮ้ยหายไปแล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ยกูแย่งเต่ามันก่อน ฟู้กูเอามั่งไอสัตว์เอาคืน ไม่ต้องไม่ต้องมาทำมันวิ่งใส่เลยมึงอ่ะแย่งกูไปทีนึงแล้วมึงอย่ามึงอย่าขอร้องขอร้อง เอาตังกูไปไม่สำเนียกอีกนะนิสัยอ่ะเออ ฟาร์มฟาร์ม wave ไปเลยฟู่ โอเคครับเล่นเออเล่นแม่งอยู่แต่ข้างบนเพลินลืมว่าต้องไปช่วยเพื่อนบ้าง ต่อต่อแค่นี้แหละครับครึ่งหลอดเห็นไหม แปลว่าอีกชุดหนึ่งมันต้องตายฮะจำไว้ นั่นไงมาบวนกันหมดแล้วเฮ้ย ก็ทำการหมอบก่อนนะครับ โยน เรียบร้อยไง คุยตัวเหี้ยอะไรเล่นเนี่ยเล่นง่ายชิบหายเลย มันฆ่าได้ทีละตัวก็จริงอุ๊ยกด flicker เล่นชิบหายจะกดฮิว ร้องแล้วกูอย่าเพิ่งมีใครมานะคะ กูตายเลยนะคะ เจอบัตเตอร์ไฟนะฮะ รีบไปช่วยเพื่อนก่อนนั่นแหละ เวฟเรียบร้อยครับผมไง ตัวแม่งเหี้ยพี่เล่นครั้งแรกพี่แบบรู้เลยว่าแบบแม่งเหี้ยจริงเว้ย อันนี้อันนี้แบบไม่ได้จะอวยเลยนะมันเป็นตัวที่แบบเป็นนักเวทที่เล่นง่ายสุดแล้วอะเออชิบหายแล้วลืมเลยว่าวันนี้ต้องเล่นเตียวเซียน <laughs> เฮ้ยพี่ขอโทษนะครับเตียวเซียนนี่อาจรออีกนิดนึงนะฮะแต่เดี๋ยวจะจัดให้แล้วกันเนาะ อัดกันยาวๆไปเอาให้เบื่อหน้ากันไปเลยวันนี้ โอเค ได้ได้คีปแล้วได้ป้อม เวฟ ดันต่อไปเลยนะฮะถ้าไม่มีใครมาเพราะเราอยู่สองคนอะ มันอยู่ล่างกันหมดเลยอะเอาต่อแล้วกัน ป้อมแรกแรกกับป้อมสองอะอันไหนจะคุ้มกว่ากันก็คิดดู เวฟเออ อย่าลืมครับตอดตอด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไร อะไรลูก เฮ้ยลืม โอ้โหลืมว่าไม่มี flicker อันนี้คือตายฟรีนี่พูดจริงเลยแบบเซ็งว่ะ โอ้โหสุดยอดมากเออเจ๋งว่ะแก๊กสุดยอดอื คือช็อตนี้บอกตรงครับว่ามันเป็นความเหี้ยของพี่เองครับพลาดแบบว่าเต็มๆเลยฮะไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่งเลยคือว่าลืมไว้ว่ากด flicker เล่นไปแล้วแล้วทีนี้พอแบบกะจะใช้หนีแม่งไม่มีใช้ไง เหี้ยน้ำตาจะไหลอ่ะไปเอาป้อมกลางกับขวาดีกว่าวะ แม่งเอ้ยหัวร้อนเลยปีดแล้วเริ่มปีดแล้วขึ้นเริ่มขึ้นตายไปตัวนึงแล้วอ่ะ มามามาโอ้มามามา ตอดเวฟยิง อ้าว กูหาเรื่องตายอีกแล้วแก๊กช่วยหน่อย โอ้โห ไม่ทัน ไอ้เชี่ย ปิดปิดปิดขึ้นมาอีกขั้นแล้วนะ รอบนี้ข้าจะเอาจริงแล้วล่ะ ตายเหอะบัตเตอร์ไฟ ไฟสมชื่อจริงๆเลยมึงอะ มาเข้าสู่โหมดสองแล้วนะครับต่อไปนี้มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วฮะ กูพูดงี้ทีไรกูตายทุกทีเลย มา โมโหโมโห โหตอนแรกก็อุตส่าห์ทำเซียนเว้ยแต่พอตายทีไรปุ๊บแม่งสมองสมองเริ่มไปครับเริ่มไปเรื่อยๆอย่างช้าๆนะฮะ โอเคใจเย็น calm down โอ้โห เขาไปนู่นกันหมดแล้ว มามามาไปเล่นรวมตี้กับชาวบ้านมั้งดีกว่าวะ ถ้าให้คำนวณ skill ความแรงนะครับผม ให้ใช้ท่า ulti ไปเปิดไปก่อนเลยครับ แล้วก็ เอ้ย ใช้ท่าหัวใจแล้วก็ ulti เปิดนะฮะ แล้วก็ใช้ท่า wave ตามท้ายนะฮะ เพราะว่ามันจะน่าเป็น skill ที่แรงที่สุดนะครับ เฮ้ย เพื่อนโดน ไม่ไม่แล้วแหละ ไม่แล้วแหละ เพื่อนไปแล้ว wave โอ้โห ดีนะมี creep บังอยู่ครับ เอาชีวิตรอดมาได้นะฮะในช็อตนี้ โอเคใจเย็นๆครับ ถอยออกมาก่อนนะฮะ เราเอาชนะมันได้ครับหายห่วง เฮ้ยเดี๋ยวมันตัน อื้อหือ เบ้า โอ้โห ไม่ว่าวว่ะ เต็มหน้าเลย wave ต่ออย่างเดียวนะครับ เน้น skill เคลียร์ไปที่ creep นะครับผม อย่าใช้ใส่คนนะฮะ ตอดฟู่หู skill อีดิกจอกมันแรงจังวะ ชามได้ไหม ชามแล้ว โอ้โห จะเล็งวีล่าซะหน่อย เอ้ยวีล่ามันตกกู เป็นไงมั่ง เพื่อนๆถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน เกมเริ่มเฮี้ยแล้ว เกมเริ่มเฮี้ยแล้ว ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยออกหน้ากากได้แล้ว ต่อไปออกอะไรเนี่ย อันนี้ไม่อยากได้อะอยากได้รถเกาะเวทครับผม ลืม set item มาไงประเด็น ชาม ต่อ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  โอ๊ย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  flicker หนี ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ หามุมอยู่ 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 เพื่อนใจเย็นนะฮะ โอ้โห สวยมาก สวยมาก ทันทัน wave ได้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  คือจะกดท่าสองเว้ย แต่ไม่ทันเมื่อกี้ พลาดสุดๆครับ โอเค เอ้า มันเจาะอันนี้ให้แล้วว่า เออ เอานี้ก่อนก็ได้ คือว่าอยากได้เจาะเกาะเวทฮะ ถ้าเกิดได้รับรองว่ามันเละแบบเละหนักอะครับ เพราะว่าตัวเรามันเจาะเกาะอยู่แล้วครับ passive มันนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราออกไอ้เจาะเกาะเวทมาอีกมันก็จะแย่ไปกว่าเดิมครับฝั่งนู้น ชาม ยิง ulti โอ้โห เจอป้อมยิงตายกูควย เอ้ย อือหือ นิดเดียว โอ้โห ป้อมแม่ง นิดเดียวอ่ะ แม่งตายเพราะป้อมเลย เย็ดแค่แบบฉากนี้ เออ อุตส่าห์เราเราเมื่อกี้เล่นคือจะเข้าไปตอดมันเว้ย แต่แบบเฮียป้อมนี่ซอยยิกซอยยิกเลยอ่ะ แบบตายเลยเชี่ยปีดว่ะปีดว่ะหมดอารมณ์ละ ถึงเวลาต้องเอาจริงโมโห เพราะว่าอยากจะกินกางเกงในลิงโย เดี๋ยวลืมใส่กางเกงในเหรอวะ ก็ไม่นะ โห ตายสามแล้วอะ ปี๊ด ปี๊ดมาก พี่ว่าพี่อาจจะเป็นคนที่แบบมัวแต่บ่นไงเกมเนี้ยก็เลยแบบว่า ไม่ได้ไปแลกที่ไหนเลยครับ ของมันก็เลยช้านิดนึงนะฮะ เวฟมึงแย่งนี่กูตบแบบกูพูดจริง รู้สึกว่าจะเจอเหยื่อนะจ๊ะ กูนี่ไง โอ้โห ช่วยเพื่อนก่อน โอ้โห บัตเตอร์ไฟแม่งเล็งเรา ไอ้เชี่ยเอ้ย สู้ๆลูก van van สู้ๆ โอ้โห van สู้ๆ van สู้ๆ บัตเตอร์ไฟมันฆ่าได้แล้วระวัง อือหือ อือหือ สวยมาก อือหือ skill ว่าไปนิดเดียวเอง โดนดึงแน่ โดนดึงแน่ แก๊ก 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 ดึงไม่ทันแล้วแหละ โอ้โห อดแตกนะครับในช็อตนี้ เดี๋ยวบอกว่าเสียดายมากๆเลยฮะ แม่ง ปี๊ดว่าคือว่า โอเค เราจะกลับมาใช้เทคนิคพิเศษนะฮะ เนื่องจากว่าตอนเล่นวีล่าเนี่ยครับ เรามีอารมณ์ที่อยากจะ charm ศัตรูครับผมก็คือใช้หัวใจใส่มันนั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าพยายามที่จะเข้าไปใช้หัวใจใส่มันกอดก่อนตลอด แต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเล่นแบบนั้นครับผม เราจะเล่นเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็นแบบว่าถ้าเกิดคู่ต่อสู้นะครับ บุกเข้ามาเราค่อยใช้หัวใจฮะ เก็บหัวใจใช้ในการป้องกันแทนที่จะใช้ทำร้ายศัตรูนะครับ เพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นการทำร้ายตัวเองนั่นเอง โอเค ต่อไปนี้แหละครับ กูถอยแล้วครับ ใจเย็นๆนะลูก ไม่เอานะ เจ๊กันป้อมอย่างเดียวนะ รู้ป่ะ เราต้องใช้ skill เวฟให้เป็นประโยชน์นะฮะ เคลียร์ creep อย่างเดียว ฟุ่ม โห รุนแรงมาก ใจเย็นๆลูก skill เจ๊แรงเจ๊เข้าใจค่ะ แต่หนูไม่ควรตายโง่ๆนะคะ มา หนึ่งหนึ่ง Family Game ก็ไปซะเหอะไอ้โง่ ว้าว นี่แหละครับ เก่งคนเดียวก็สมควรฮะ รู้สึกว่าจะเจอศัตรูนะครับ เนี่ย อันนี้เล่นอยู่ข้างหลังเพื่อนอย่างเดียวแล้วเห็นไหม มัน มันดีขึ้นอะ เอางี้ดีกว่า อันติอย่างเดียวเว้ย โอเคครับ มาเรื่อยๆนะฮะ ไม่กล้าเข้าก่อนนะครับ ต่อไปเนี้ย ฟู่ เล่นแบบใจเย็นสุดละ ใจเย็นมาก อีนี่ อีนี่ อีนี่ตัวดีเลย อีนี่ตัวดีเลย สัตว์ กูแฟดมายิงแม่งเลย เฮ้ย ป้อม ป้อม อือหือ อือหือ ใจเย็น สองวิ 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 โอ้โห หัวใจแล้ว ไม่ทันครับ จบดิ จบดิ ทีเดียว yes ทำได้นะฮะ ในครั้งนี้ โอ้โห สร้างหัวร้องตั้งนาน อยากจะเอาคืนแทบตายก็ทำได้ในตอนสุดท้าย วู้ฮู้ แกร็กนะฮะ ได้ไปนะครับผมในเกมนี้ เก้าจุดสาม นะครับ กูนี่ตายโง่ไปเยอะเลยสงสัยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับผม น้ำตาจะไหลอ่ะ ถึงเล่นครั้งที่สองเว้ย แต่บางทีเราก็ลืมคิดไง ว่าแบบ เออ อยู่กองหลังดีวะ อยู่กองหลังดีวะ อะไรอย่างงี้ แม่งเสือกไปใส่กองกองหน้าเขาครับ สังเกตตอนตายนี่โง่ๆทั้งนั้นนะฮะ โอเค แป๊บนึงนะครับคุณแคนหนานนะฮะ ใจเย็นๆนะครับผม ผมขอไป set item ของวีล่าก่อนนะฮะ วีล่า อันเนี้ยน่าออกอยู่ อันนี้ยัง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  ไอ้ลูกกลมๆน่าออกครับ เพราะว่ามันทำให้มันแรงนะฮะ แล้วแน่นอน item คู่บุญนักเวททุกตัวนะครับผม Keeping Door ครับ ใจเย็นๆนะครับผมกำลัง set item อยู่ ผมว่าเนี่ยแหละฮะ Sealing Aura เนี่ยเด็ด ออกไปเลย Sealing Aura แล้วก็มานี้เลยครับ เฮเคต บูมติ๊ก แล้วก็เจาะเอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องเจาะเกาะเวทก่อน เออเออเออ เฮเคตแล้วก็นี่เจาะเกาะเวท Star of Noon เจาะเกาะเวท สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ยิงนักเวทศัตรูเข้านะครับ ถ้าเกิดคิดว่าเราเล่นไม่ค่อยฉลาดก็ออกนี้ดีกว่านะฮะ มันจะเอา เอช พี เอ้ย เอาโบนัสเวทมาสร้างเป็นโล่ให้เรา แล้วก็มีเวทแวมไพร์ด้วย เด็ดว่ะ นี่นะครับ เซต item ที่คู่ควรของวีระนะฮะ